แนวคิดในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของแต่ละประเทศมักสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ ความมั่นคงและศักยภาพทางเทคโนโลยีของชาตินั้นๆ ซึ่งประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเคลื่อนไหวอย่างน่าสนใจในด้านนี้ และหนึ่งในขีปนาวุธที่กำลังเป็นที่จับตามองจากหลายประเทศทั่วโลกก็คือ D หนึ่งหนึ่ง เอ ขีปนาวุธสุดล้ำที่พัฒนาโดยฝีมือของไทยเอง ด้วยพิสัยการยิงที่ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร และความแม่นยำสูงทำให้หลายฝ่ายเริ่มหันมาให้ความสนใจถึงศักยภาพจริงของโครงการนี้ และสำรวจว่าทำไมขีปนาวุธจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยจึงเริ่มกลายเป็นประเด็นในเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลก D หนึ่งหนึ่ง เอ เป็นผลลัพธ์จากการพัฒนาทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนและความร่วมมือของหน่วยงานวิจัยด้านเทคโนโลยีอาวุธของไทยทั้งจากภาครัฐและเอกชน ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความพยายามในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงศักยภาพในการพึ่งพาตนเองของชาติในด้านยุทโธปกรณ์ ท่ามกลางบริบทของโลกที่มีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ การมีขีปนาวุธที่พัฒนาได้เองในประเทศย่อมส่งผลต่อการเจรจา การป้องปรามและการสร้างอำนาจต่อรองในระดับภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ ลักษณะทางเทคนิคของ D หนึ่งหนึ่ง เอ เป็นสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามอง ตัวขีปนาวุธมีพิสัยการยิงประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากจุดยิงในประเทศไทย สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยใช้ระบบนำวิถีที่พัฒนาเอง ซึ่งผสมผสานระหว่างการนำทางด้วย จี พี เอส ระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติและระบบเลเซอร์ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนการโจมตี ความสามารถในการเจาะเกราะของหัวรบก็ถือว่าน่าทึ่ง โดยถูกออกแบบให้สามารถเจาะเป้าหมายที่มีการเสริมเกราะหนัก เช่นฐานทัพหรือศูนย์บัญชาการหลัก การออกแบบของ D หนึ่งหนึ่ง เอ ไม่ได้เน้นเพียงแค่เรื่องพิสัยและความแม่นยำเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับความคล่องตัวของระบบปล่อยยิง ซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งบนรถบรรทุกล้อยางและฐานยิงแบบเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีความสามารถในการกระจายตัวสูง ลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีก่อน และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างยืดหยุ่นเมื่อต้องปฏิบัติการในสถานการณ์จริง ความสามารถดังกล่าวยังส่งผลต่อการสร้างยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย ที่เน้นความยืดหยุ่นและความสามารถในการตอบโต้ภายในเวลาสั้น ปัจจัยที่ทำให้โลกต้องจับตามอง D หนึ่งหนึ่ง เอ ไม่ได้มีแค่เรื่องของสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงทิศทางการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคด้วย เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี และการแข่งขันทางทหารระหว่างประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกา จีน และรัสเซียการที่ประเทศเล็กอย่างไทยสามารถพัฒนาอาวุธที่มีศักยภาพสูงได้เองย่อมทำให้ผู้เล่นในเวทีระหว่างประเทศต้องประเมินใหม่ถึงบทบาทของไทยในการสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาค อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือความพยายามของไทยในการไม่ตกเป็นเป้าหมายขององค์การพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศมากเกินไป โดยการพัฒนา D หนึ่ง หนึ่ง เอ ถือเป็นสัญลักษณ์ของนโยบาย ความมั่นคงแบบพึ่งพาตนเอง ซึ่งไม่เพียงแต่ลดการนำเข้าเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศ เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่บุคลากรไทย และเกิดการจ้างงานในสายวิศวกรรมขั้นสูง รวมถึงกระตุ้นให้เกิดโครงการต่อเนื่องด้านปัญญาประดิษฐ์ ระบบอัตโนมัติและการประมวลผลแบบเรียลไทม์ แม้ว่า D หนึ่ง หนึ่ง เอ จะยังไม่ได้มีการใช้งานในภารกิจจริงในสนามรบ แต่จากการทดสอบหลายครั้งพบว่าระบบมีความเสถียรสูงและสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เช่นฝนตกหนักหรือในภูมิประเทศที่มีความแปรปรวน ระบบควบคุมอุณหภูมิภายในขีปนาวุธถูกออกแบบให้ทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศแบบเขตร้อน อีกทั้งวัสดุที่ใช้ยังมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ซึ่งลดภาระของระบบขับดันและเพิ่มระยะทางในการยิง ความร่วมมือระหว่างไทยกับพันธมิตรในภูมิภาคก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เชื่อมโยงกับโครงการ D หนึ่ง หนึ่ง เอ เพราะมีรายงานว่าไทยได้รับการสนับสนุนทางเทคนิคจากประเทศที่มีประสบการณ์ในระบบขีปนาวุธ เช่นเกาหลีใต้อิสราเอลและยูเครน ซึ่งได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับระบบการนำวิถีและโครงสร้างทางวิศวกรรมขั้นสูง แต่ไทยยังคงควบคุมกระบวนการผลิตหลักภายในประเทศ เพื่อรักษาความลับและความมั่นคงของระบบอาวุธไว้เป็นอันดับแรก นอกจากมิติด้านการทหารแล้ว D หนึ่ง หนึ่ง เอ ยังส่งผลในเชิงเศรษฐกิจและการทูตอย่างมีนัยสำคัญ เพราะเมื่อไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธได้สำเร็จ ก็อาจเปิดประตูไปสู่การส่งออกอาวุธ หรือการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับประเทศพันธมิตร โดยเฉพาะชาติในอาเซียนที่กำลังมองหาอาวุธราคาย่อมเยาแต่มีประสิทธิภาพสูง เช่นเวียดนามฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซีย ซึ่งกำลังมีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ การมี D หนึ่ง หนึ่ง เอ ในคลังอาวุธของประเทศเหล่านี้ย่อมช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันของพวกเขา และสร้างเครือข่ายความมั่นคงระดับภูมิภาคที่ไทยเป็นศูนย์กลางได้อย่างน่าสนใจ เมื่อพิจารณาถึงปัจจัยด้านต้นทุน D หนึ่ง หนึ่ง เอ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับอาวุธประเภทเดียวกันจากต่างประเทศ โดยมีต้นทุนการผลิตต่อหน่วยต่ำกว่าขีปนาวุธระยะกลางจากยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา และยังมีความยืดหยุ่นในการปรับแต่งหัวรบหรือระบบปล่อยยิงตามความต้องการของผู้ใช้งานทำให้ขีปนาวุธไทยชนิดนี้ไม่ใช่เพียงอาวุธป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสินค้าทางยุทธศาสตร์ที่มีศักยภาพในตลาดโลก อีกมิติที่น่าจับตาคือการที่ขีปนาวุธ D หนึ่ง หนึ่ง เอ อาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและระบบจรวดที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคตของไทย ซึ่งการพัฒนาเช่นนี้จะส่งผลโดยตรงต่อโครงการอื่นๆ เช่นดาวเทียมเพื่อการสื่อสารระบบเรดาร์ระยะไกลและอากาศยานไร้คนขับการเริ่มต้นจากโครงการขีปนาวุธย่อมหมายถึงการมีโครงสร้างพื้นฐานของเทคโนโลยีที่สามารถต่อยอดไปยังภาคพลเรือนได้เช่นกัน กระแสตอบรับจากนานาชาติต่อ D หนึ่ง หนึ่ง เอ มีทั้งเชิงบวกและระแวดระวัง บางประเทศยกย่องว่าไทยก้าวหน้าในเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในขณะที่บางฝ่ายเริ่มแสดงความกังวลถึงการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาค แม้ไทยจะยืนยันว่าการพัฒนาขีปนาวุธเป็นไปเพื่อการป้องกันประเทศและการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคเท่านั้น แต่การที่ประเทศเล็กสามารถพัฒนาอาวุธที่มีศักยภาพเช่นนี้ได้ก็ย่อมทำให้หลายชาติต้องหันมาเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด D หนึ่งสิบเอ็ด เอ จึงไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธชนิดหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศไทย ที่กำลังมุ่งหน้าสู่ความมั่นคงแบบยั่งยืน พึ่งพาตนเองและมีบทบาทในเวทีโลกมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ศักยภาพที่แฝงอยู่ในอาวุธชนิดนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สนามรบเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถของชาติในการออกแบบอนาคตของตนเองอย่างอิสระและมั่นคง ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การที่โลกต้องจับตาขีปนาวุธ D หนึ่งสิบเอ็ด เอ ของไทยจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์จากความตั้งใจความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ของไทยที่ไม่ยอมเป็นเพียงผู้ตามอีกต่อไป